ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Honda City ปี สองพันแปด นะครับตัวนี้ Honda City สองพันแปด ก็มีเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ วันนี้มาพร้อมกันสองคันนะครับ วันนี้มาพร้อมกันสองคันนะครับวันนี้ รถคันนี้เป็น เอฟ ซี มาจากพระรามสองครับ ปัญหาของรถคันนี้คือแอร์เย็นช้าครับ และกลางวันแอร์เย็นไม่สู้แดดครับ แอร์เย็นช้ากลางวันเย็นไม่สู้แดด ก็เลยมาให้ผมแก้ไขระบบแอร์ให้ครับ คอยเย็นออกมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห ก็นี่จุดๆโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห City นะครับหน้าคลัตช์ไม่ดี นะครับ เจอปัญหาหลายอย่าง นะครับ เจอปัญหาหลายอย่างหน้าคลัตช์ก็ไม่ดี รถเฮียใช้อย่างเดียวครับ รถ
ใช้อย่างเดียว
หน้าคลัตช์ก็ไม่ดีเลย คอมนี่จะล้างให้นะครับ ชอบขาด ไหม้หมดแล้วแตกหมดแล้ว สายไฟกรอบ สายไฟกรอบ ทำการล้างคอมนะครับทำการล้างคอม ผมนี่ถ่ายไปแล้วดำๆนะครับที่จะมาล้าง นี่ก็ถ่ายให้ดู คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ถ่ายทั้งหมด อะไรที่ไม่ดีเราก็จะล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ก็จะคอยดูว่า ถ่ายดูข้าวกันนะครับเดี๋ยว ล้างเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ของเก่านี่ของใหม่ครับของใหม่ นะครับจะเปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้ใหม่นะครับ เย็นใหม่นะครับคอยเย็นใหม่ คอยเย็นใหม่ เปลี่ยนคอยเย็นใหม่เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ โอเคเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ วาล์วใหม่ วาล์วแท้นะครับวาล์วแท้เดินโซ่ อันนี้ใส่คอยเย็นเข้าไปแล้วครับใส่คอยเย็นใส่วาล์วไปแล้วครับ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่ด้วย ประมาณน็อตสนิมจิน เปลี่ยนคอยเย็นให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนคอยเย็นให้ใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ใส่ฝาครอบไป โอเคไม่ต้องทำสองมือ ทำมือเดียวไม่ได้นะครับทำงาน นี่ใส่ฝาครอบไปแล้วครับ ก็มีน็อตข้างบนหนึ่งตัว ข้างในนี้หนึ่งตัว ข้างนี้หนึ่งตัวครับ สองตัว ข้างล่างนี่หนึ่งตัวข้างในนี่หนึ่งตัว นะครับอะไรเนี้ย นะครับ แล้วนี้ก็มีอีกหนึ่งตัว ก็ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกตัว แล้วยึดหกตัว บนสามล่างล่างสาม ล่างสามบนสาม โอเคครับชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้ต้องใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปทีละชิ้น แต่ทำงานต้องทำสองมือจะจะดีกว่า ครับ ใส่ชิ้นแรกเข้าไป ให้มันค้างไว้ก่อน ใส่ชิ้นแรกเข้าไปแล้ว เราก็ใส่ชิ้นที่สอง ใส่ชิ้นที่สองเข้าไป นะครับใส่ชิ้นที่สองสองชิ้นเข้าไป แล้วประกบกัน ต้องทำสองมือตอนนี้ต้องทำสองมือแล้วทำมือเดียวไม่ได้แล้ว ครับประกบกันครับเนี่ย ใส่สองชิ้นไปประกบกัน ข้างในเราก็ยึดน็อต นะครับใส่เข้าไปก็ยึดน็อตชั้นดี ยึดน็อตให้ครบแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับทีนี้ แต่ผมจะถอดแบบนี้สอดเอาไปสองชิ้นจะออกง่ายๆเราต้องไปงัดอะไรมัน ทำงานมือเดียวอย่างนี้แหละ ทำงานมือเดียวครับ ก็ใส่น็อตที่ครบกันเอง มีกี่ตัวแล้วใส่ให้ครบทุกนั้นเท่านั้นเอง โอเคเดี๋ยวใส่น็อตให้ครบก่อนอันนี้ก็ถ่ายมันความใหม่นะครับถ่ายน้ำมันความใหม่เปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้ใหม่แล้วครับตัวนี้ นะครับ อันนี้คอยร้อนก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับคอยร้อน เปลี่ยนคอยร้อนให้ใหม่เปลี่ยนไดเออร์ให้ใหม่ นะครับ ข้างใน ด้านในนี่ก็เปลี่ยนคอยเย็นให้ใหม่นะครับคอยเย็นเปลี่ยนคอยเย็นให้ใหม่ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว ประกอบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบใส่เข้าไปแล้วครับ เหลือใส่ฟิลเตอร์ นี่ข้างในก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับข้างใน เปลี่ยนคอยเย็นใหม่ข้างใน ใส่ฟิลเตอร์แล้วครับใส่ฟิลเตอร์แล้ว เปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ใหม่ด้วยครับ โอเคเดี๋ยวปิดใส่เก๊ะ ปิดฝา แอร์ตัดไปแล้วครับแอร์ตัดไปแล้ว แอร์ตัดไปครับแอร์ตัดแล้ว ตัดแล้ว ทำงานนะครับ Low pressure อยู่ที่สามสิบ High pressure ร้อยหกสิบ อ่าเข็มกระดิกหน่อยเพราะว่าคอมมันไม่ค่อยดีแล้วครับเข็มกระดิกหน่อยดูความเย็นได้เท่าไหร่ เป็นตัวนี้ได้ เจ็ดองศานะครับเจ็ด เอ่อเจ็ดองศา เจ็ดองศาสองข้างเท่ากัน โอเค เป็นยังไงตอนนี้ เจ็ดจุดห้าองศานะครับ เจ็ดจุดสี่องศา นะครับเจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ลงมาเจ็ดจุดสองแล้วลงเรื่อยๆโอเค นะครับ โอเค เจ็ดจุดศูนย์แล้วนี่เปิดประตูนะ ลงเจ็ดองศานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หนาวแล้วครับโอเค Honda City สองพันแปดครับ โอเค Honda City เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Honda City เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว Honda City เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ เอาเข้ามานี่ก็ได้
ไปเก็บข้างหลัง